สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึง Update 6.5 นะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะคุยกันนะครับอย่าลืมใส่โค้ดที่อยู่ใต้คลิปก่อนนะครับพี่ก็ทิ้งโค้ดเอาไว้ให้แล้วนะครับผมทั้งหมด 6 โค้ดนะครับถ้าเกิดว่าโค้ดไหนใครใส่ไม่ได้นะครับแสดงว่าเลเวลเราอาจจะยังไม่ถึงนะก็กดไปที่โค้ดตรงนี้นะครับเนี่ยโค้ดตรงนี้แล้วก็ Copy มาใส่ได้เลยนะรีบใส่นะครับก่อนจะหมดนะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะมาดูรายละเอียด Update กันครับไปที่มุมขวานะครับก็จะมีตรงนี้รายละเอียด Update นะครับจริงๆมันจะมีตั้งแต่เกมเปิดมาเลยนะเห็นปะนี่รายละเอียด Update ทั้งหมดเนี่ยเขามี log ให้ตรงนี้นะครับทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่ล่าสุด 6.5 นะครับ Update เนี่ยจริงๆเรียกว่าเป็น Update ที่แบบน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามีแค่โหมดใหม่นะครับเข้ามา 1 โหมดนั่นก็คือ New Adventure Game Mode นะครับซึ่งโหมดเนี่ยเราจะต้องเล่นทั้งหมด 50 wave หรือจะเล่น 10 wave 20 wave ก็ได้นะครับเราสามารถเลือกได้เดี๋ยวเข้าไปเล่นพร้อมกันให้ดูนะครับทุกคนแล้วก็มันจะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาจาก Fairy Tail นะครับทั้งหมด 5 ตัวเนาะก็จะมี 2 ตัวละครนะที่เป็นนัตสึกับลูซี่เนี่ยที่สามารถ EVO ได้แล้วก็จะมีอีก 3 ตัวนะครับที่ไม่สามารถ EVO ได้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ทุกตัวนะครับรู้สึกว่าจะหาจากตรงนี้หมดเลยนะครับรู้สึกว่าจะหาจากนี่ Portal อันนี้นะครับเราต้องไปหา Portal อันนี้มาก่อน Adventure Portal นะจะอยู่ตรงเนี้ย4ตัวนะครับทุกคนนะก็จะอยู่ตรงนี้ 4 ตัว แล้วก็จะมีของ Evo 2 อันเห็นปะก็จะเป็น 2 อันเมื่อกี้ 2 ตัวเมื่อกี้ที่เขาบอกก็คือนัตสึกับลูซี่ใช่ไหมของ Evo ก็น่าจะเป็น 2 อันนี้แหละแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้กี่ชิ้นนะครับทุกคนโอเคไหมแล้วเราก็จะได้ในส่วนไอ้นี่ด้วยอันเดียวกับอีเวนต์โบลอนนะครับได้ 1,500 เหมือนกันด้วยนะเห็นปะได้ 1,500 เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้ Soul Fragment Soul Fragment 1%อ่ะคือน้อยไปน่าจะการันตีให้ 1 อันไปเลยนะโอ้โหอยากให้มันการันตี Soul Fragment ไปเลยนะอ่ะ4ตัวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกโหมดที่เขาว่าโหมดใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นปะใกล้ๆกับ Boss Rush นะครับทุกคนนะก็มาตรงนี้เลยนะเห็นปะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ก็จะมีของพวกนี้เหมือนกันนะเห็นป่ะแล้วก็มีประตู 20% นะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ 20% หรอกเปอร์เซ็นต์โอกาส drop เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวละครนี้ 1 ตัวซึ่งรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน Update นี้ด้วยนะครับทุกคนเท่าที่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะแล้วก็รายละเอียดตรงนี้ที่เขาเขียนบอกไว้ก็คือประมาณว่า ถ้าเราเล่นต่อเรื่อยๆเนี่ยทุกๆ 10 wave เนี่ยตัวศัตรูมันจะแข็งแกร่งขึ้นครับคูณ 1.25 ก็คือน่าจะหมายความว่าเลือดมันเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทุก 10 wave เนี่ยมันจะมีโอกาสให้เราเลือกนะครับว่าเราจะหนีหรือว่าเล่นต่อนะหรือว่าอดทนเล่นต่อคือหนีก็คือออกเกมอะเล่นต่อก็คือสู้ต่อนะก็คือทุก 10 wave มันจะมีถามให้เราเลือกว่าจะเล่นต่อหรือจะออกเกม ถ้าเราออกเกมก็ต้องลุ้นกันว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเล่นต่อเนี่ยโอกาสได้ของรางวัลเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นครับก็สูงสุดที่ 50 wave นะทุกคนมาเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเล่น เดี๋ยวให้ดูทีมก่อนแล้วกันนะครับทีมที่ใช้ตอนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นจินอูนะครับทุกคนนะ detail ประมาณนี้แล้วกันนะจินอูนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวต่อไปก็คือแก๊งจินอูนะก็คือเบลุของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะเบลุเนี่ยเป็นตัวละครที่อีโวนานมากๆนะครับทุกคนแล้วก็อีกตัวนึงก็คืออีกริดนะครับทุกคนนะนี่ก็คืออีกริดที่อีโวแล้วนั่นเองนะก็เป็นเงาของจินอูเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปก็นารูโตะนะตัวนี้ก็เอาไปวิ่งใส่ของเป็นหลบหลีกนะ <coughs> หลบหลีกตอนนี้หลบหลีกเท่าไหร่เนี่ยหลบหลีก 110%นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว buff นะครับกริฟฟินนะครับใส่ประมาณนี้นะก็ใส่เป็นหลบหลีกเหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวแท้งเรานะก็คือสเกเลตันนะครับใส่เป็นหลบหลีกเหมือนกันประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะ ทีนี้แล้วก็ blessing ที่ใส่อยู่นี่จะเป็น blessing ของอีกิตนะครับทุกคนนะเผื่อมีคนถามนี่ก็คือ blessing ของอีกิตแต่ว่าเป็นอีกิตร่างแรกร่างปกติที่ยังไม่ได้อีโวนะส่วนวิธีการหาอีกิตเนี่ยให้ไปที่ตู้แรกนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยว warp มาที่ summon นะครับทุกคนแล้วก็ อีกิตเนี่ยมันจะอยู่ตู้เป็นตัวรับนะอยู่ในตู้นี้สังเกตค่าสุ่มแล้วกันนะจำง่ายๆหรือว่าจำคำว่า standard ก็ได้เนี่ยค่าสุ่ม 400 ถ้าเป็นคนที่มี VIP เนาะถ้าไม่มี VIP น่าจะ 500 ป่ะเนี่ยมันจะอยู่ในตู้นี่แหละก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ ถ้าพี่จำไม่ผิดพี่หมดไปประมาณ 4-5 หมื่นมั้ง 4-5 หมื่น gem อะได้มานะครับแล้วก็กดในส่วนของ potion lucky ด้วยนะlucky potion นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด Adventure ไหมอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปเล่น Adventure เดี๋ยวมันจะนาน ไปลองเล่นประตูให้ดูก่อนดีกว่านะ ก็คือประตูเนี้ยพี่ได้มาแล้ว ก็คือ drop มาจากไอ Adventure นั่นแหละทุกคนมาเดี๋ยวลองเล่นประตูก่อนรู้สึกว่าจะมีการปรับใหม่แล้วด้วยนะครับ เลือดบอสเพิ่มมาเป็นพันล้านนะครับทุกคน ตอนแรกเข้าไปเล่นนะเหมือนมันจะ bug นะ ก็คือแป๊บเดียวประมาณ 11 วิเว้ย 11 วิจบพี่ก็เลยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะทุกคน แล้วก็ล่าสุดเข้าไปเล่นมานะครับทุกคนเลือดบอสนะครับเพิ่มไปเป็น 1,500 ล้านนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะ แต่ถ้ามีทรงจินอูก็น่าจะง่ายอยู่นะ ใครมีจินอูก็น่าจะง่ายอยู่ แต่ว่าจินอูเนี่ยเข้ามาเล่นในโหมดนี้ก็จะอาจจะ lag สักหน่อยนะครับทุกคนนะ เพราะว่ามัน summon เยอะไงทุกคน มันอาจจะ lag หน่อยนะ <coughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือด้วยแหละ แต่ว่ามันก็ lag อยู่ดีนะพี่ว่า <laughs> มาแล้วนะครับทุกคนนี่มาแล้วนี่พี่ปิดเอฟเฟกไว้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น low graphic ไว้ด้วยนี่ไงมาแล้วนะครับก็คือบอสตัวนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนนะเลือดอยู่ที่ 1,500 ล้านนะครับ ทุกคนตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรกไม่มีนะครับ ทุกคนบอสตัวเนี้ยตอนที่มันอัปเดตมาตอนแรกอะไม่มีนะเหมือนว่าเขาแก้อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ปิดเซิร์ฟนะก็คือเหมือนเขาแก้ภายในอะทุกคน แล้วก็ปรับเพิ่มเลือดมานะครับทุกคนเพราะว่าตอนแรกจำได้เลยเล่นไป 2-3 รอบแล้วนะไอ้ portal อันเนี้ยก็คือมันจะจบประมาณ 11 วิหรือว่า 13 วินี่แหละจำไม่ได้แล้วประมาณนี้แหละ แต่อยู่ๆนะครับล่าสุดก็มีบอสตัวนี้โผล่มานะครับเลือด 1,500 ล้านนะครับทุกคนนะก็จะจบอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีนั่นแหละเซตนี้นะประมาณ 1 นาทีนิดๆนะครับทุกคนก็ประมาณเหมือนกับโบลอสนั่นแหละเหมือนที่เราเล่นโซมอีเวนต์นั่นแหละทุกคนใช้ทีมเดียวกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคไหม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับแป๊บเดียว 1 นาทีนะเป็นไงชิวๆนะปับอันนี้รู้สึกว่าจะอัพแค่โอ้พี่อัพทุกตัวเลยเหรอจริงๆอัพแค่จินอูตัวเดียวก็พอนะก็1นาที3วินะเห็นปะเราก็เหมือนอารมณ์เหมือนกับเราไปลงเนี่ยอารมณ์เหมือนกับเราลงซอมอีเวนต์เลยเอ้าเผลอไป replay ว่ะทุกคน <laughs> โทษที <laughs> พี่ตั้ง auto replay ไว้ว่าโอ้งานงอกแล้วก็ต้องดูอีกเกมหนึ่งสิทีนี้โอเคเดี๋ยวตัดไปช่วงเล่นจบเลยแล้วกันนะตัดไปช่วง1นาทีเลยแล้วกันนะครับมาดูว่า drop อะไรบ้างนะครับทุกคนโอเคไหม เรียบร้อยทุกคนบอสตุยเรียบร้อยนะครับทุกคนมาจบเกมที่2นะครับ1นาทีเท่าไหร่วะเนี่ยเกมนี้1นาที6วิโอเคประตูหมดพอดีนะพอท่อหมดนะเล่นให้ดูไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรานะครับเข้าไปเล่นในส่วนของโหมดใหม่กันนะครับก็คือ Adventure Mode นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหม เดี๋ยวตัดไปในนั้นเลยดีกว่าเดี๋ยวตัดไปหน้าโหมดเลยดีกว่าโอเคปะโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าโหมด Adventure Game Mode แล้วไปเลยลุยลุยลุยเล่นได้4คนนะครับทุกคนนะโอกาส drop ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆโอกาส drop มันจะเพิ่มขึ้นนะโอเคทุกคนเข้ามาแล้วสังเกตว่าด่านนี้มันจะเป็นเหมือนกลางวันเนาะแล้วก็ตอนที่เราเล่น Portal เนี่ยว่ามันเหมือนว่ามันจะเป็นกลางคืนนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็จะเป็นทางตรงแค่นี้เลยไม่มีอะไรนะเนี่ยก็จะเป็นเหมือน2พวกนะครับยกพวกตีกันแบบนี้เลยนะทุกคนนะก็จะสังเกต wave ด้านบนนะครับทุกคนมันจะมีทั้งหมด50 wave ซึ่งทุก10 wave นะครับก็คือ wave 10 20 30 40 แล้วก็50นะครับมันจะถามเราว่าเราเนี่ยจะอดทนสู้ต่อไปไหมหรือว่าเราจะหนีเลยนะครับทุกคนนะหรือหนีก็คือการออกเกมนั่นแหละทุกคนนะถ้าเรากดหนีเลยเนี่ยก็คือออกเกมเนาะเราก็จะได้ของรางวัลหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้แนะนำว่าให้เล่นถึง wave 50แล้วกันนะครับทุกคนนะเล่นถึง wave 50ไปเลยโอกาส drop มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุก10 wave นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนนะเกมนึงเนี่ยจะใช้เวลานะครับอยู่ที่ประมาณ8นาทีมั้งถ้าใครมีเร็วกว่านี้บอกพี่ด้วยแล้วกันนะคือใครได้5นาที3นาที3นาทีน่าจะไม่ได้5นาทีเนี่ยเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าใครมีทีมที่5นาทีนี้ก็บอกกันได้นะแต่ว่า lag นะครับทุกคนนะสังเกตว่าเวลาพี่เดินพี่อะไรเนี่ยมันจะกระตุกหน่อยนะเพราะว่าจินอูนะทุกคนนะ <laughs> จินอูมัน summon เยอะนะครับทำให้ lag นั่นเองนะขนาดปรับเป็น low graphic แล้วตอนนี้ wave ที่10แล้วนะทุกคนมันก็จะมีแสงอะไรวะอ๋อมีบอสโผล่มาด้วยอ่ะพอบอสตุยนะถ้าเรากดสีแดงก็คือออกเกมนะแล้วก็กดตัวนี้ไปนะก็คืออยู่ต่อเราจะอยู่ต่อนั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็โอกาส drop ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมไม่มีอะไรเลยประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราตัดไปที่สัก wave 40เลยไหมเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันสัก wave 40เลยดีกว่าโอเคไหมจะได้ไม่นานเกินไปเนาะอันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ตั้งอัพทุกตัวไปเลยนะนี่ตั้งอัพทุกตัวไปเลยประมาณนี้ไป wave 20นะมันก็จะเขียนว่า Luck Multiple 2x นั่นเองนะสังเกตโอกาส drop เรา 40% แล้วนะครับตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ 0.1 นะตัวละครเนาะไปต่อ ทุกคน wave 30 แล้วนะครับทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคูณ 3 นะครับ เมื่อกี้ตรงเนี้ย portal 40% ครับ เด้งมาเป็น 60% อันนี้ก็เด้งมาเป็น 0.15 นั่นเองนะครับ ทุกคนไปกันต่อเลยนะครับ อ่ะมาลุยๆกันนะครับ รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยช่วงที่เกมเปิดอ่ะ เหมือนมันจะ bug นะ ก็คือตรงไอ้ multi ที่มันคูณอ่ะ มัน stack โทษทีทุกคน ไอ้ตรงที่มันคูณอ่ะเหมือนว่ามันจะ stack ได้นะครับทุกคน เออ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะแก้แล้วนะ เออ เหมือนจะเขาจะแอบแก้อยู่นะ เหมือนจริงๆอ่ะ อัปเดตไม่100%อ่ะ แล้วก็ปล่อยมาทุกคน เหมือนอัปเดตมันไม่100%นะ แล้วก็ปล่อยมานะ เออ เนี่ย wave เท่าไหร่ละ34แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ wave 40 ต่อนะครับทุกคน มาดูกันว่าโอกาส drop ก็น่าจะเป็น 80%เนาะที่ wave 40 อ่ะ แล้วก็ wave 50 เราก็จะได้ portal 100%นั่นเองนะครับ โอเคไหมประมาณนี้เนาะ ทุกคน wave 40 นะ โอกาส drop ประตูนะ 80%นะครับ แล้วก็ตัวละครนี้นะ 0.2%นะครับ แต่ว่าของ EVO เนี่ยแค่ 20%เนี่ย มารอบสุดท้ายนะครับ เราก็จะสู้กันที่รอบสุดท้ายแล้วจะไปสู่ wave ที่ 50 นะครับทุกคนนะ ก็ 50 เราก็น่าจะได้ประตูแบบ 100%นะครับทุกคนนะ แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นที่เหลือนะ ก็คือของ EVO แล้วก็ตัวละครนะครับ 1 ตัวว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ก็จริงๆ พี่ก็เล่นไปหลายเกมแล้วนะ มันก็ยังไม่ drop นะครับทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันที่ wave 50 ครับว่าตอนที่เราทำคลิปอยู่เนี้ยจะ drop ให้หรือเปล่า โอเคไหม โอเคทุกคน เอ้ย อะไร คือจบ 7 นาทีทำไมพี่ไม่ได้อะไรเลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่า 7 นาทีพี่ไม่ได้อะไรเลย คืออะไรวะ bug แน่เลยทุกคน ที่จริงมันต้องได้ประตู 1 อันนะ หรือว่าจริง ๆ ต้องออกไปดูวะ อันเนี้ยมันเป็น bug อยู่นะ พี่ว่าเกมมัน bug อยู่ว่ะ เนี่ยคือเล่นจบไปแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยคือมัน auto retire นะครับทุกคนนะ ตอนเนี้ยจริงๆอ่ะมันคือมันเล่น wave 1แล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะเห็นปะถ้ากดว่าสีน้ำเงินเอ้ยถ้ากดสีเขียวมา มันเล่น wave 1แล้ว แต่ว่าสังเกตตอนที่พี่เล่นจบเมื่อกี้ว่าพี่ไม่ได้ของนะครับ ใช้เวลา 7 นาทีพี่เห็นอยู่แวบๆ อ่ะเดี๋ยวลองออกไปดูหน้าล็อบบี้ดิครับว่าพี่ได้ประตูมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะจริงๆอ่ะพี่ต้องได้ประตู 1 อันนะ ซึ่งตอนนี้ในกระเป๋าพี่ยังไม่มีประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ล็อบบี้ดิ ไปเดี๋ยวไปเจอล็อบบี้นะ ทุกคนสรุปนะครับ เล่นจบเมื่อกี้นะครับ ไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับ ทุกคนแสดงว่าเกมตอนนี้น่าจะ bug อยู่นะครับ ทุกคนต้องระวังนิดนึงนะ ใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ยเขาอาจจะแก้ไปแล้วแหละทุกคนแต่ว่าพี่ bug อ่ะจริง ๆ ต้องได้ประตู 100%นะทุกคนทำไมไม่ได้ไม่รู้มาไม่ได้อะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ 7 นาทีเสียเปล่าไปเลยนะครับ ทุกคนโอเคไหม อ่ะสำหรับรายละเอียดอัปเดตนะครับน่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของพวกหอคอยดันจง dungeon เนี่ยอ่ะหอคอยอยู่ไหนวะหอคอยอยู่นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะหอคอยแล้วก็ dungeon ก็ยังเหมือนเดิมนะเขาไม่รีนะหอคอยพี่อยู่ที่ชั้น 50 ก็ยัง 50 เหมือนเดิมนะแล้วก็ dungeon เนี่ยพี่เล่นไปถึง 200 นะก็ยังอยู่ 200 เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะไม่ได้โดนรีแต่อย่างใดนั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมอ่ะคลิปอัปเดตนะครับทุกคนนะก็มีประมาณนี้แหละอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ